คุยกันเช้าวันจันทร์ หลังจากหนูอึไป ฟักทองบดห้าอมยิ้ม เยอะมากเต็มพุด เพราะเมื่อวานไม่ได้อึ เป็นไงมั่งครับวันนี้ลูก อารมณ์ดีใช่ไหม วันนี้อากาศดีลูกฝนไม่ตก หนูจะอารมณ์ดีมากใช่ไหม ยิ้มสิ ยิ้มสิ หัวลูกชิ้น ลูกชิ้น ยิ้มสิ ไม่ยิ้ม กินนมแล้วง่วงยัง ง่วงยังครับ ได้ดอกแดก ดอกแดก ว้าย ทำไมพี่สุรเดชมาอยู่เงี้ย โอ้ หืม หืม พี่สุรเดช หืม ว่าไง ว้าย ไม่คุยเลยเหรอ ไม่คุยหน่อยเหรอ คุยหน่อยไหม จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ หืม ไม่เอา ไม่เอาเหรอ ว่าไง คือขัด คือขัดอย่างเดียว เอ๊ะ ส่งเสียง ส่งเสียง อะไรเหรอ ได้เยอะกว่านี้เปล่า ไหน แสดงพลังออกมา พลัง Teppei อ่ะ ออกมาสิ ว่าไง หืม หืม ไม่พูดอ่ะ ไม่พูดอะลูก โอ๊ย รออยู่ รออยู่ มีอีกเปล่า หืม ทำน่าเครียด พูดก็ไม่พูด พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย ไปก็ได้ ไม่คุยแล้วใช่ไหม ไปแล้วครับ